สุขภาพเป็นสิ่งที่มนุษย์ให้ความสำคัญมาโดยตลอดในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ทุกคนมีความสามารถซึ่งไม่มีขีดจำกัด ยกตัวอย่างในแวดวงกีฬา นักกีฬาทุกคนจะพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเอง และสร้างสถิติขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง พวกเขาแสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพของมนุษย์ที่จะแข็งแรง มีชีวิตที่ยืนยาวและคงความเป็นหนุ่มสาวได้นานกว่าที่ใครจะคาดคิด ด้วยอิทธิพลของการพัฒนาอย่างรุดหน้า ทำให้คนในยุคปัจจุบันเช่นพวกเรา ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากธรรมชาติและมลภาวะต่างๆ อาหารที่มีสารพิษปนเปื้อน อัตราเด็กเกิดใหม่ลดลง คนชรามากขึ้น และต้องเผชิญกับโรคในชีวิตประจำวันต่างๆ เด็กๆเป็นโรคร้ายแรงเช่น เบาหวานและมะเร็งมากขึ้น สาวรุ่นวัย ยี่สิบ ต้องทรมานกับโรคกระดูกพรุน ในอดีตโรคเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าโรคในผู้ใหญ่ แต่ในปัจจุบันเรารวมเรียกโรคทั้งหมดนี้ว่าโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิต มนุษย์ไม่มีวิธีรับมือกับโรคที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหล่านี้เลยหรือ เพื่อป้องกันโรคต่างๆ มนุษย์ได้พยายามค้นหาวิธีทางการแพทย์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีข่าวดังทั่วโลกว่าประธานาธิบดีเรแกนแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาสามารถรักษาโรคมะเร็งได้โดยการรับประทานเห็ดกระดุม ซึ่งมีสารชีวภาพเบต้ากลูแคนผสมอยู่ จากเหตุการณ์ดังกล่าว นักวิจัยเริ่มเรียนรู้ถึงสารชีวภาพซึ่งผสมอยู่ในอาหารจากธรรมชาติ และสามารถเพิ่มภูมิต้านทานโรคได้ โดยเห็ดกระดุมก็ได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทุกวันนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกการรักษาด้วยวิธีเพิ่มภูมิต้านทานโรคนี้ว่าการรักษาทางเลือก ซึ่งถือเป็นการรักษาจากต้นเหตุของอาการเจ็บป่วย หลายปีที่ผ่านมาการรักษาโรคไม่ได้พึ่งพาแต่เพียงการผ่าตัด หรือการใช้ยาดังที่เคยปฏิบัติมาเท่านั้น แต่มุ่งเน้นการวิจัยเพื่อสร้างสุขภาพที่แข็งแรงโดยใช้พลังรักษาจากร่างกายที่ทุกคนมีอยู่ตามธรรมชาติซึ่งก็คือ การศึกษาถึงความสามารถของระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายมนุษย์นั่นเอง แล้วภูมิต้านทานโรคที่ว่านี้คืออะไร ร่างกายมนุษย์ประกอบขึ้นจากระบบมากมาย หากนับจากเซลล์ร่างกายมนุษย์ประกอบขึ้นจากเซลล์จำนวนมหาศาล ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ หกหมื่น ล้านเซลล์ ซึ่งแยกเป็น ห้า องค์ประกอบใหญ่อันได้แก่ ระบบอวัยวะภายในเช่น ตับ ไต ระบบประสาทรับความรู้สึก เช่น หู ตา ระบบยึดกล้ามเนื้อกับกระดูก เช่น กระดูก กล้ามเนื้อ ระบบหัวใจ เช่นหัวใจ เส้นเลือด ระบบเส้นประสาทสมอง เช่น สมอง เส้นประสาท มนุษย์มีหน้าที่รักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยการทำให้ทุกส่วนของร่างกายทำงานเอื้อกันอย่างสมดุล ในขณะเดียวกัน ร่างกายจะมีระบบสามระบบ โดยมีศูนย์สั่งการอยู่ที่สมอง ทำงานเพื่อรักษาสมดุลเหล่านี้ไว้ ได้แก่ ระบบควบคุมประสาทส่วนกลางอัตโนมัติ ระบบควบคุมการหลั่งสาร และระบบภูมิต้านทานโรค ระบบควบคุมประสาทส่วนกลาง จะควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในและกล้ามเนื้อ ระบบควบคุมการหลั่งสาร จะรักษาสมดุลการหลั่งฮอร์โมนในร่างกาย สกัดกั้นอาการเครียด และการติดเชื้อ ระบบภูมิต้านทานโรค ทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากสิ่งเร้าภายนอก เช่น ป้องกันร่างกายจากเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อไวรัส ที่ทำให้เกิดหวัด หากส่วนใดเพียงส่วนหนึ่งทำงานผิดปกติ ร่างกายก็จะเผชิญกับอาการเจ็บป่วย ทั้งนี้ความเครียดและความชราภาพ คือตัวกระตุ้นการทำลายสมดุลการทำงานดังกล่าว หรือคงไม่ผิดหากกล่าวว่า ระบบภูมิต้านทานโรค เป็นตัวกำหนดสมดุลการทำงานของทั้งสามระบบ ในขณะเดียวกัน ระบบภูมิต้านทานโรคยังมีหน้าที่ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมภายในร่างกาย เช่น เชื้อไวรัส หรือเซลล์มะเร็งอันน่ากลัว ภูมิต้านทานในร่างกายแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ภูมิต้านทานตามธรรมชาติ และภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลัง มนุษย์ก็จะผลิตภูมิต้านทานตามธรรมชาติ และเมื่อร่างกายเคยได้รับเชื้อโรคใดๆแล้ว ร่างกายก็จะผลิตภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลัง เพื่อป้องกันเชื้อโรคนั้นๆขึ้นมา ภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลังนี้มีสองประเภท คือ ภูมิต้านทานที่อยู่ในรูปของเหลว และเซลล์ภูมิต้านทาน โดยจะทำงานแตกต่างกัน เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเซลล์ลิมโฟไซต์มีบทบาทที่สำคัญต่อระบบภูมิต้านทานโรคของร่างกาย โดยจะต่อสู้กับศัตรูจากภายนอก เช่น เชื้อไวรัส หรือต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่น เซลล์มะเร็ง ไม่ให้แพร่กระจายไปยังเส้นเลือด ตามปกติแล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวจะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก หากเซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานไม่สำเร็จ เซลล์ macrophage หรือเซลล์กินแหลกก็จะเข้ามาช่วยคอยกินสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่เข้ามาในร่างกาย เมื่อกินจนหมดแล้ว เซลล์ macrophage จะส่งข้อมูลเชื้อโรคไปให้เซลล์ helper T เซลล์ helper T ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเซลล์ลิมโฟไซต์จะส่งข้อมูลต่อไปให้เซลล์ B และเซลล์ killer T เพื่อคัดแยกประเภทของสิ่งแปลกปลอม ยังมีเซลล์ภูมิต้านทาน Natural Killer ซึ่งมีหน้าที่ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย เช่น เซลล์มะเร็ง และเซลล์ Natural Killer T จะทำงานร่วมกับเซลล์ B และเซลล์ Killer T เพื่อป้องกันความผิดปกติในร่างกาย เมื่อการต่อสู้ระหว่างเซลล์ภูมิต้านทาน และสิ่งแปลกปลอมใกล้จะสิ้นสุดลง เซลล์ Suppressor T จะประกาศว่าการต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้ว หากการประกาศไปไม่ทั่วถึง การต่อสู้จะดำเนินไปเรื่อยๆ และกัดกินเข้าไปถึงระบบการทำงานที่ปกติ อันเป็นสาเหตุของการแพ้หรือโรคผิวหนัง ว่ากันว่าภูมิต้านทานของมนุษย์จะแข็งแรงเต็มที่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ปี และค่อยๆลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น เมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี ภูมิต้านทานจะลดลงเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อายุไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเดียวที่ทำให้ภูมิต้านทานลดลงเท่านั้น แต่สารเคมีในอาหาร มลภาวะ ความเครียดในการใช้ชีวิต หรือแม้แต่ยารักษาโรคเอง ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ภูมิต้านทานโรคถดถอยได้เช่นกัน ตัวอย่างที่พบเห็นกันบ่อยๆ คือมะเร็ง ในร่างกายของมนุษย์มีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ โดยมีมากถึง ห้าพัน ถึง หกพัน เซลล์ต่อวัน แต่ภูมิต้านทานโรคก็จะคอยตรวจสอบและกำจัดเซลล์มะเร็งเหล่านั้น แต่เมื่อภูมิต้านทานของร่างกายอ่อนแอ ร่างกายจะไม่สามารถกำจัดเซลล์มะเร็งได้หมด ดังนั้นคงไม่เกินจริง หากบอกว่าระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เหนือสิ่งอื่นใด ปัจจุบันการรักษาวิธีบำบัดโรคโดยใช้ภูมิต้านทานในร่างกายก้าวหน้าไปอย่างมาก ทางด้านเทคโนโลยี และการทดลองค้นคว้า อาหารจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย กลายเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบต้ากลูแคน ซึ่งเป็นสารที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคได้ เบต้ากลูแคนคือน้ำตาลหลายโมเลกุลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีน้ำตาลกลูโคสเรียงตัวกัน และเรียกการเรียงตัวนี้ว่ากลูแคน วิธีการเรียงตัวของน้ำตาลกลูโคสนี้มีสองแบบคือ แบบอัลฟากลูแคน และแบบเบต้ากลูแคน การเรียงตัวแบบเบต้ากลูแคนนี้เองที่สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานโรคได้ ในปัจจุบัน เห็ดนานาชนิดเช่น เห็ดกระดุม เห็ดหลินจือ เห็ดหอม และเห็ดมัตสึทาเกะ ก็มีเบต้ากลูแคนผสมอยู่มาก ตัวของน้ำตาลกลูโคสต่างกัน หลักการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไป กลุ่มนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งสหรัฐอเมริกา ค้นพบว่าที่ผนังเซลล์ด้านนอกของเซลล์แมคโครฟาจในเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย มีตัวรับสัญญาณซึ่งจะทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรวมตัวกับเบต้ากลูแคน เดือนมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นิตยสาร Medical Journal กล่าวว่า เมื่อตัวรับสัญญาณรวมตัวกับเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน ร่างกายจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานทำงานทันที ต่อมาการวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานของเบต้ากลูแคนให้ถึงขีดสุดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งค้นพบว่าเมื่อเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน รวมตัวกับกรดในร่างกายเช่น กรดอะมิโน กรดเมลิก และกรดฟอสฟอริก จะกระตุ้นการทำงานของกรดเหล่านั้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูกันว่าเบต้า หนึ่งสามหนึ่งหก กลูแคน มีผลต่อร่างกายมากแค่ไหน โครงสร้างการเรียงตัวของเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนประกอบไปด้วยเลขหนึ่งกับเลขสามซึ่งคือการเรียงตัวของโซ่หลักและเลขหนึ่งกับเลขหกเป็นการเรียงตัวของโซ่รองเมื่อเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนเข้าไปในร่างกายจะทำหน้าที่หลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ที่สำคัญคือเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนจะกระตุ้นการทำงานของกลุ่มเซลล์ในเม็ดเลือดขาวรวมถึงเซลล์ Macrophage ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานโรคให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกศัตรูและต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเช่นเนื้องอกหรือเซลล์มะเร็ง เซลล์ Natural Killer จะเสมือนเป็นจรวด missile พุ่งชนต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมส่วนเซลล์ Natural Killer T จะรวมพลังกับเซลล์ B และเซลล์ Killer T โจมตีเซลล์ผ่าเหล่าหรือเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกาย ดอกเตอร์เดวิดวิลเลอร์นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่าเบต้ากลูแคนคือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายในเพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติเช่นเซลล์มะเร็งเชื้อโรคสารพิษ อีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้หรืออาการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเอง แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตีพิมพ์ออกมามากมายนอกเหนือจากทำให้เซลล์มะเร็งหรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกำลังลงแล้วยังมีประสิทธิภาพดีสำหรับโรคเบาหวานอีกด้วย กล่าวคือเบต้ากลูแคนเป็นตัวช่วยนำพาแคลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ่อนเพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไปนอกจากนี้เบต้ากลูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงและมีผลต่อโรคซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของภูมิต้านทานโรคเช่นโรคภูมิแพ้โรคไขข้อกระดูกอักเสบมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าหากทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกันสามปีขึ้นไป จะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน ห้าถึงเจ็ด เท่า การวิจัยเบต้ากลูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่งยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเบต้ากลูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุมได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ในปัจจุบันเบต้ากลูแคนที่ได้จากจุลินทรีย์อย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง เชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่าอาอูเรโอแบซิเดียมขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนอันสมบูรณ์แบบเพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนซึ่งมีกลูแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึงสิบเท่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากลูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกายเช่นกรดอะมิโนกรดเมลิกหรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้น อีกทั้งเบต้ากลูแคนที่ได้จากยีสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิด active oxygen หรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนานาชนิด นอกจากนี้เบต้ากลูแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจล ไม่ผ่านกระบวนการป่นให้เป็นผง หรืออัดให้เป็นเม็ด จึงมีคุณประโยชน์หลากหลาย เช่น เก็บความชุ่มชื้นได้ดี นำพาสารอาหารสู่ร่างกาย และรับประทานร่วมกับอาหารนานาชนิดได้ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกาย เบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุด เดือนเมษายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อ้างอิงจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของประเทศญี่ปุ่น เบต้าหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคนได้รับการรับรองว่าปลอดภัย ในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ในศตวรรษที่ ยี่สิบ การค้นพบวิธีการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิผล โดยใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกิดขึ้นมากมาย แต่ในบรรดาการค้นพบทั้งหมด การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการรักษาโรค คือการค้นพบเพนิซิลลิน ระหว่างการทดลองในฤดูร้อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ดอกเตอร์อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นักแบคทีเรียวิทยาชาวอังกฤษ ค้นพบโดยบังเอิญว่า เชื้อราบลูโมลสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ สิบเจ็ด ปีต่อมา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดรอเล็กซานเดอร์ก็ค้นพบเพนิซิลลิน และได้รับรางวัลโนเบลในเวลาต่อมา ในสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกาค้นพบวิธีการผลิตเพนิซิลลินได้ในปริมาณมาก จึงส่งไปรักษาผู้บาดเจ็บในสนามรบ และรักษาโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย การค้นพบเพนิซิลลินซึ่งได้จากเชื้อราบลูโมล นับเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการการรักษาโรค เพราะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความหวังใหม่ จากการค้นพบเบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำกำลังเกิดขึ้น ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับโรคในชีวิตประจำวันมากมาย ถือเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องพยายามก้าวให้ข้ามพ้นสภาพแวดล้อมที่อันตรายเหล่านี้ด้วยตัวเอง มนุษย์ในปัจจุบันมักปล่อยให้ตัวเองถูกแวดล้อมไปด้วยความเครียด โรคระบาดอันน่ากลัว เชื้อโรคนานาพันธุ์ เบต้ากลูแคนจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญ เพื่อให้มนุษย์มีสุขภาพที่แข็งแรง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารพิษ